ในสมัยโบราณ ชาวบ้านส่วนใหญ่ยึดอาชีพเกษตรกรรม ทำนาปลูกพืชผัก บ้างก็เลี้ยงสัตว์ ค้าขาย เด็กๆทุกคนใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน ทุกคนดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ทุกๆปีจะมีอยู่หนึ่งวันที่ชาวบ้านต้องอพยพออกจากหมู่บ้าน เรื่องมันมีอยู่ว่า มีหนึ่งวันในหนึ่งปี ที่สีหน้าชาวบ้านไม่ค่อยจะสู้ดี มันเป็นวันที่ต้องอพยพหลบหนีจากหมู่บ้านไปไกลนับ10 ลี้ เพราะมีปีศาจร้ายในตำนาน อาศัยในทะเลลึกตั้งแต่ในสมัยบรรพกาลถึงเวลาสิ้นปีจะขึ้นฝั่งคืบคลานปิดชีวิตผู้คนไปสู่โลกยมบาล มันคือเหงียนสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้เกิดจากปลายพู่กันหรือว่าเครื่องเขียน มันคือปีศาจที่น่าขนพองสยองกล้าวร่างใหญ่กว่าสิงโตถึง2 เท่า บนหัวมีเขาคำรามแยกเขี้ยวเล็บคมยิ่งกว่าดาบและดูร้ายกราดเกรี้ยว มันกินสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่และมนุษย์ไม่มีใครปราบได้แม้จะใช้อาวุธ และคืนนี้เป็นคืนที่มันจะมาเยือนชาวบ้านแตกตื่นและตะโกนร้องเตือนหอบลูกจูงหลานด้วยความหวังที่รางเลือนมุ่งหน้าเดินทางออกนอกเมือง แต่กลับมีชายชราแววตาเป็นประกายเดินสวนกับผู้คนมาจากแดนไกลชาวบ้านร้องเตือนถึงภัยอันตรายชายชราตอบกลับด้วยวาจาคมคาย หากแม้นให้ที่พักข้าหนึ่งคืนข้าจะขับไล่ปีศาจร้ายด้วยเปลวไฟและกองฟืน พร้อมสรรพสิ่งที่ข้าเตรียมมาคืนนี้มีค่ายิ่งกว่าสรรพศาสตรา ชาวบ้านตกลง ด้วยเห็นในสายตาและวาจาที่มั่นคงหลังจากชาวบ้านจากไปได้ไม่นานชายชราก็เริ่มเตรียมการ ครั้นยามวิกาลเวลาอัปมงคล ปีศาจร้ายย่างกรายในความมืดมน จากทิศบุรพา มุ่งสู่ประจิมมาดร้ายมุ่งหมายจะเข่นฆ่า สอดสายสายตาหาสิ่งมีชีวิตแต่แล้วกลับเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด คือยันกระดาษแดง ปีศาจร้ายกำลังถูกล่อเข้าตะแลงแกง บ้านหนึ่งจุดเทียนสว่างไสวแต่เสียงเงียบสงัดราวกับสลบสไลปีศาจร้ายคำรามกัมปนาทผู้ก็ใส่มุ่งหมายจะพิฆาต พลัน ทันทีทันควัน ข้างในบ้านเกิดเสียงระเบิดดังกึกก้องชัดเจนโดยไม่ต้องสดับฟังมันคือเสียงของประทัดดังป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 ระตูเปิดออกปีศาจหยุดชะงักภายในแววตาชายชราดุจพยัคฆ์คลุมด้วยผ้าแดงถึงก็พลสว่างจ้าเสียงหัวเราะกึกก้องฮ่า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 ปีศาจหันหลังกลับและเผ่นหนีด้วยความตื่นตระหนกยิ่งกว่าเห็นผี ชายชราทิ้งจดหมายไว้ในบ้านและหายตัวไปเหลือไว้แค่ตำนาน ฉากหักมุมที่ถูกตัดออก เพราะมีปีศาจร้ายในตำนาน อาศัยในทะเลลึกตั้งแต่ในสมัยบรรพกาลถึงเวลาสิ้นปีจะขึ้นฝั่งคืบคลานปิดชีวิตผู้คนไปสู่โลกยมบาลมันคือเหงียน
เสียใจที่เหลือใต้หมอนยามน้องซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิแต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ don't know why ต้อง แกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้น ให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมนต์รู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึงคนเคยรักให้เกียรติกัน